สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับ วันนี้มาทำการใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียนเพื่อเราจะเอาใบเขาออกมานะครับ เขาใบแก่แล้ว เราจะให้เขาออกใบมาอีกหนึ่งครั้ง เอานี่ครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ บางท่านก็ถามนะครับ ว่าใช้สูตรปุ๋ยสูตรไหน นี่ครับ สูตรเสมอครับ 16 16 16 ไม่ได้บอกหวยลอตเตอรี่นะครับ เป็นสูตรปุ๋ยครับ ไอ้ 16 16 16 นี้ นี่จัดลงไปลักษณะเช่นนี้ เพราะทุเรียนอยู่ในช่วงของใบแก่ แต่เราจะให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้ง ปีหนึ่งจะให้เขาออกใบอ่อนมาถึงสี่ครั้งด้วยกัน นี่ครับ อยู่ลักษณะเช่นนี้ ก็ทุเรียนแปลงนี้ก็มีอายุอยู่ 3 ปีนิดๆ ปีนี้ยังไม่ได้ผลผลิตครับ แต่ปีหน้าต้องเอาครับ เพราะจะ 4 ปี นี่ลักษณะเช่นนี้นะครับ ดู ตอนนี้ก็กำลังใส่ปุ๋ย ก็แถวใครแถวมันว่างั้นเถอะครับ นี่ครับ ก่อนทำการใส่ปุ๋ยบางสวนหรือบางท่าน ถ้าพอมีเวลาท่านก็ตัดหญ้าออกด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีเวลาพอที่จะไปตัดหญ้า ท่านก็ทำการพ่นยาฆ่าหญ้า อ้าว มีบางท่านก็ถามว่ามันพ่นยาฆ่าหญ้าในสวนได้เหรอ ในสวนทุเรียน ก็ได้ครับ นี่ครับ อยู่ในลักษณะเช่นนี้ อ้าว บางท่านก็ถามมาเลย ในเมื่อพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วใช้ตัวไหนที่สวน ที่สวนใช้แอมโมเนีย ไอ้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียครับพี่น้อง มันเป็นสารเผาไหม้กึ่งดูดซึม ก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ นี่ครับ แต่วันนี้ในเมื่อเราทำการกำจัดวัชพืชเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการมาใส่ปุ๋ย เอาเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมา โดยใช้ปุ๋ยสูตร 16 16 16 หรือบางท่านนะครับ มีนะครับ บางท่านอาจจะใช้สูตร 25 77 นั้นมันขึ้นกับเทคนิคแต่ละสวน แต่ละท่านว่าจะไปใช้จัดการนั้นแบบไหนนะครับ อยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ อ้าว มันมีหลายสูตรด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ที่แบบเดินทางเส้นเดียวเลย ก็คือปุ๋ยสูตรเสมอ ให้เขาแตกใบอ่อนก็สูตรเสมอ เขาแตกใบอ่อนมาแล้วก็สูตรเสมอ บำรุงก็สูตรเสมอ อันนั้นแหละครับพี่น้อง ก็อยู่ลักษณะเช่นนั้น แต่บางท่านก็อาจจะใช้ 25 77 เพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมา แตกใบอ่อนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้สูตรเสมอ นั่นแหละครับพี่น้อง นี่ครับการใส่ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าใส่ยังไง โอ้ ผมเดินไม่ทันแล้วครับ ผู้ที่ใส่ปุ๋ยไปนู่นแล้วครับ เพราะผู้ใส่ปุ๋ยก็ใช้แถวใครแถวมันว่างั้นเถอะครับพี่น้องเอ๋ย เอาจัดไป สรุปแล้วยาฆ่าหญ้าใช้ได้นะครับนี่ครับไอ้ที่เห็นไม่ไหม้อยู่ลักษณะเช่นนี้ ก็ใช้ยาฆ่าหญ้าเท่านั้นแหละครับพี่น้องแต่ถ้าอยากให้ดีท่านก็ ตัดเอา นั้นดีที่สุด แต่มันก็ต้องถามที่สวนของท่านด้วย มีแรงงานพอไหม อ้าวถ้าไม่มีแรงงานก็ถามตัวท่านเองล่ะ ท่านพอมีเวลาที่จะมาจัดการไหม ในเมื่อไม่มีเวลาเราก็มีตัวช่วยก็นี่แหละครับยา กำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าหญ้านั่นเองครับ สำหรับต้นขนาดนี้สังเกตดูนะครับ ว่าเราปลูกต้นคู่ แต่ทีนี้จะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณสัก 5 ถึง 6 กำมือโดยประมาณนะครับ ต้องคำว่าโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะกำมือเล็กหรือกำมือใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับกำมือของท่านเอง ท่านก็ใส่ลงไป ในเมื่อท่านใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ตามมา ถ้ามีเวลาก็จัดการเรื่องน้ำให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้น้ำไปละลายปุ๋ย เพื่อให้ปุ๋ย ละลายแล้วทีนี้น้ำจะละเลียงปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบ ก็อยู่ในลักษณะเช่นนั้นนะครับ น้ำเป็นตัวพานำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปสู่ใบของเขานะครับ นี่อยู่ลักษณะเช่นนี้ นี่ครับ สรุปเลยนะครับสำหรับวันนี้จะทำการใส่ปุ๋ยมันมีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน แต่เราวันนี้เราเลือกสูตรเสมอครับ สูตร 16 16 16 แต่บางท่านก็ใช้ 25 77 ไอ้นั้นก็ได้เหมือนกันครับพี่น้อง ก็ได้เหมือนกัน แต่วันนี้เราเลือกมาที่ 16 16 16 นะครับ เพื่อให้เขาแตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้น นี่ครับลักษณะเช่นนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เพราะว่าแท้สนามไฟมากเลยนะ